โอ้ย Happy New Year ค่ะ น้องน้ำ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลาบไก่
ลาบไก่
ลาบไก่จ้า
จ้ะ
ปลานึ่งมะนาวหมกหน่อไม้
ใส่หมูค่ะ ของ
แซ่บเด้อ
It's very good now.
ตาสิโก Top notch
Let's try the old bamboo one.
โอ้ bamboo
Start from other end.
Really, they're quite tasteless on their own.
You need to dip.
The dip.
A dip for it. There you go.
And you just
สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า กะนำกับขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อจ้า คิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อคิดทองก็ให้ได้ทอง นอนหลับคอยได้เงินหมื่นเต ยังก็
เงินตื่นได้เงินแสน
นอนตื่นคอยได้เงิน100 ล้านนะจ้า มามามื้อนี้นำสิไทยอันบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้าน้ำกะสีโอ้ยมื้อนี้เบิดมือเบิดเว้นจะเฮ็ดอีหยังแหน่น้ำกำลังสิทอดขนมปังหน้าหมูเด้อจ้า
ขนมปังหน้าหมู
Homemade ทำเองไม่รู้ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคืองามแต่งามทุกคนออกมาเลย
เย้ งามทั้งคนงามทั้งดอกไม้ค่ะ
ลูกจนหิวมาปุ๊บก็กินเลย
กินให้แกกินเลย
ขอถ่ายข้างหน้าเลยนะ อ๋อต่อหนาหมูลงก่อนเหรอ ฉันก็คิดว่าเอาขนมปังลงก่อน เฮ้ยมันก็ต่างหน้าทานมันนี่พริกความใช่ไหมเนี่ยแดงๆ pepper
มาจากข่าวทอดก้อนอัน แขกสิมานัดแขก5 โมงจ้ามื้อนี้
น่ากินมาก
นัดแขก5 โมง
เอออะไรเนี่ยขนมปัง
ขนมปังหน้า
We went early morning.
ขนมปังหน้าหมูจ้า
And some of the time there was
ยุ่งยาก
Ben's dad as well. So
มือเนี่ยบ่ได้อะไรอย่าง
spent quite a bit of time at
โอ้ย Happy New Year ค่ะ
house.
น้องน้ำ
ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ ระวังขนมปังจะไหม้นะคะ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
It does make it easier.
Love you love you บ่ได้เป็นคนกินอย่างปานนั้น
Enjoy Enjoy เพื่อน
ไม่ใช่เป็นคนกินแอลกอฮอล์เยอะขนาดนั้น
เออเราไม่ต้องมายุ่งหรอกใครดื่มไม่ดื่ม ใครดื่มเยอะก็ดื่ม Enjoy เออน้ำยาขนมจีนคุณนะเด้อ
ชิมดูค่ะ
มาถึงปุ๊บก็กินปั๊บค่ะ
หมกหน่อไม้เหรอคะ
หมกหน่อไม้ค่ะ
แซ่บบ่จะงานจะนับ
อือหือ นั้นค่ะ
อุ้ยแม่ครัวคือเซ็กซี่เถอะแม่ครัวยัง
ว่าเรื่องเซ็กซี่เนี่ยก็ได้หันหน้าไปเลย
Kilos on just on
สวัสดีค่ะ
สาวโคราชด้วยนี่นะ
นี่นะลาบไก่ค่ะลาบไก่แล้วก็
ลาบไก่อะไรด้วยคะ
แล้วก็ปลานึ่งมะนาวหอมไหมถือกินปะ
ได้กิน
โอเค
คุณเด้ แซ่บเหลือเกิน
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ลาบค่ะ ลาบไก่
ลาบไก่
ลาบไก่จ้า มีปลานึ่งมะนาวด้วยนะ มาเป็นตัวๆเลย เปิดให้ดูหน่อยค่ะ
จ้ะ
โอ้ปลานึ่งมะนาวสั่งมานะจ๊ะ ตื่นมาให้แต่เช้า
ตื่นมาทำแต่เช้าค่ะ
ตื่นมาทำแต่เช้าเลยเหรอ
ตั้งแต่ตี 3
โอ้เหรอเออเสื้ออะไรเสื้อหมกหน่อไม้จ้ะหมกหน่อไม้
ใส่หมูค่ะ ของ
แซ่บเด้อ
ของแซ่บ
มาเด้อผู้ใดอยากแซ่บ
ก็แซ่บไป
กุ้งผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
กุ้งผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวน้ำจะอุ่น
อย่าย้
ตากล้องขอรออะไรจ้า
อย่าย้ำกะหรี่
เมนูต่อไปจ้า
ลูกชิ้นเรา
อะไรนะน้ำเงี้ยวขาดไม่ได้เลยน้ำเงี้ยว
เต็มมากเลย
ขนมเส้นก็มีด้วยจ้ะน้ำยาขนมจีนพี่ผินทำมา
ดูอ่อน
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวขาดบ่ได้เมนูประจำบ้าน
ๆเมนูประจำบ้าน น้ำเงี้ยว
ไม่มีเครื่องไม่ครบแต่อร่อยตามภาษาคนอยู่เมืองนอกแล้วจ้ะมีเงี้ยมีไอ้ดอกเงี้ยวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญปากจะแซ่บบ่ Cheers ทำไมต้องยืนถามหน่อย
เอาไก่
เนี่ย
แก้วมันแห้ง
พี่พินนี่รู้สึกว่าสกันซีนทุกคนเลยนะ
ว่าได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป
เราก็ยิ้มอย่างเดียว
เมาอะไรเมาน้ำเปล่า
พี่พินนะเมาน้ำเปล่า
Merry Christmas everyone.
That one's hot. That one's hot, isn't it? I think I had that other year and they were laughing at me because I was crying.
I'm used to it though.
Say hello, say hi. You know which one which?
Is that one's hot, isn't it?
คุยอะไรกันสาว
Medium, medium.
Medium. Hot medium.
Nah, try a bit.
Telling me
You should be used to it. You eat every
I know, but Tuesday. But
Tuesday, that's it. Well, you are.
I don't want
It's okay.
Do you want some rice?
Yeah.
How do I grab that?
Fish. Oh, I forgot about that. Fish.
No.
หนูไม่รู้ว่าตอนแรกเขาเสียง
Looks very good now.
That's a prawn.
แต่ว่าพี่เป็นคนที่ไงต้องเอาย้อนหลัง
ลาบไก่ The prawn.
The prawns, I'll eat it.
Yeah. We like prawns.
Yeah.
Let's have a prawn.
Try some.
Try some.
เพื่อความมั่นใจให้เราเพราะวันมาม่าไง
Is that okay?
มั่นใจเมื่อวันมาม่า
อืม Top notch.
Now let's try the old bamboo one.
Oh, bamboo.
Oh well.
Which one?
Prawn.
Prawn.
Very good.
Bamboo one's a bit warm, isn't it?
I didn't have any.
It's plenty prawn. Some in there, some in there.
รอบดึก
What's up? Mint. Spicy?
I didn't have that.
พี่พีนลาบหมูเจ๊เผ็ด ลาบหมูเผ็ด
โอเคกินเผ็ดไม่ได้
Spicy.
รอบที่สามได้ไหม คะ
It's gone up.
ลาบหมูน่ะ
ฝรั่งเผ็ดเลยกินไม่ได้
ใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ยตื่นมาทำแต่เช้าค่ะ
ตื่นมาทำแต่เช้าเลยเหรอ
ตั้งแต่ตี 3
โอ้เหรอ
เจ้าหาเนี่ย
ใครทำลาบหมู How's that, Roy? Explosion.
Is that hot?
You got to put more egg fried rice.
อะไรนะ
มันซื้อยังก่อน
พี่รอยรอย
You have to put more egg fried rice on the top.
Yeah, I've got some more
Yeah, more rice.
More rice, more rice.
แต่ที่ตนแล้ว
ผักกระเดา
If
You just
Yeah, you chew it. You know that end maybe a bit tough.
ให้มันถูกอีก
Start from other end.
Start from other end.
Really, they're quite tasteless on their own.
You need to dip.
The dip.
A dip. A dip for it. There you go.
And you just put them together with the rice.
Right.
โตชุบมือเพิ่งจะเผ็ดอยู่ติ
And then
Stick that in and then bite
หนูไม่ได้เห็นเลเวลนี่เด้
โอ้
Oh,
เผ็ดใช่ไหม
And buy that, yeah.
พี่ก็บอกว่าเผ็ดธรรมดา
They eat together with
อหย่างพี่บีปนบอก
Oh my God.
More spicy.
Is that hot?
That's hot.
Oh, you need some more prosecco.
เอาดื่มให้แล้วเนี่ย
What would you like? Do you like prosecco?
That's really hot. <laughs> I'm alright.
She don't do hot.
It's worse when you have drink, isn't it?
Yeah.
Yeah, you don't notice.
Your dinner.
Feeling. Right. You go for second.
Still got them over there. Unless that, oh no.
I think it's been spoken for.
Oh, okay, no, you go.
I'm not going to
I'm I just had two plates.
Yeah, but it's getting
You know what? I'm going to
They said no, so it's better. But do your best.
Have you seen us?
ใครก่อน
มาหนูก่อน
Waiting for connection.
เออ
Connected.
เอานะโจกหลด
เอามาสาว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 
ตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึง Tracy Tracy. Oh, I hope you can read it.
I think
I hope you can read it.
You
Oh, it's me.
อ๋อเอามาจุ
มานี่
ไอ้น่าจับ เออ
Does she have to open it there and then?
You can.
Yeah.
เดี๋ยวต้องมาฝั่งนี้
จ้ะ
อ๋อพี่ผี
พี่พีท
อะไรเนาะ
Yes นะ Yes.
อะไรเนาะ
เร็ว
อะไรเนาะ
ไม่รู้เย็ดไปก่อนพี่ใส่
เอา
Thank you.
เจ้าจกไปนี่
เอาเจ้าจก
เจ้าจกจกดีๆนะจกไม่ดีได้ของไม่ดี
เอ้ามันก็บ่มีชื่อ
นี่ไปว่าตรงนี้
ดิอ๋อ
โนนา
ทำไมได้
โนนาโนนา
No.
ทูดูทูดู
Enjoy the music.
ไม่แน่นะสองคน
สองคนเนี้ยจะได้ของกันเองนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ได้ของตัวเอง happy ของหนูอะ
นั่นไง
ได้ของตัวเอง
ได้ของ
โอเคค่ะ
แลกกัน
แลกกันค่ะแลกกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาอยู่แกะ
แกะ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 
โชคดีมากค่ะ
พี่ผินแกะสิ
แกะเป็นคนใช่ไหม
แกะเลย
แกะเลยใช่ไหม
แกะเลย แกะเลยไม่ต้องไปไกลนะแกะอยู่นี่นะ
เอาไม่ขึ้นมา
You can open darling.
You know what happened, Daddy? I get in my
โอ้
My goodness.
ย่าของพี่เบนได้ของพี่เบนได้อะไร
เจ๊เอาวางเลย
ของเจ้วาง
ชุดแดง ชุดแดงแกะ
ก็แดงทั้งคนก็แดงทุกคน
นั่นไง นั่นไง
อะไรอ่ะ โอ้ยที่เป่าผมพี่เบนพี่บีล่ะ พี่บีแกะยัง พี่บีแกะยัง ของเจ๊อยู่ไหน
อะไรเนาะ
อุ้ยได้ใช้ของแพง
สวยไหม
อันนี้ก็ล็อกซีเพนเจ้ไม่ต้องเบ้ปาก
เพน
ล็อกซิเทนนั่นน่ะ อย่านะ
Glasses.
ได้อะไรนะ
More whiskey glasses.
เอ้ย
ชอบไหม
เลิศเลิศหนูเลิศเลิศ
เลิศเลอเลิศเลอเลิศเลอ
That's for me then.
Yeah.
ฮะ
Thank you. Thank you very much.
Shall we try and
You welcome get it.
How's it
โอเค
Red card, red card, red card. Happy New Year.